สวัสดีค่ะ Vee Victory นะคะ วันนี้เราจะมา Random คลิปนะคะ ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าจักรวาลนะคะ มีอะไรอยากบอกกับคุณนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป Random ในวันนี้ก่อน ถ้าพลังงานตรงไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ สารนี้อาจจะยังไม่ใช่สารของคุณนะคะ การทำนายหรือการพยากรณ์เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ล่วงหน้า ไม่สามารถนำไปตัดสินปัญหาของคุณได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ ว่าวันนี้พี่ไพ่มีอะไรจะบอกคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรจะบอกคุณ เรามาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอก่อนค่ะ พลังงานแรกนะคะ Five of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่ จริงๆคุณอยู่เหนือการเงินมาตลอดนะคะ แต่ทุกๆครั้งที่ชีวิตของคุณได้ไต่ระดับ หรือว่าชีวิตของคุณได้ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ย วีรู้สึกว่าคุณก็โอบกอดตัวเองด้วยความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็อารมณ์แบบว่าคุณรู้แหละว่าจุดที่คุณยืนอยู่น่ะ มันเป็นจุดที่ชัดเจน แต่คุณก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณชัดเจนมากขึ้นนั่นก็คือ เหมือนคุณได้ยอมรับมาค่ะว่าการเงินเนี่ยมันก็สำคัญนะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สำคัญเลย แล้วก็เหมือนมันมีการ balance นะคะ ระหว่างเรื่องของการเงินและเรื่องของชีวิตนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องข้าวของเงินทองภายนอก ไม่ใช่เป็นเรื่องเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องของยานพาหนะนะคะ หรือว่า เหมือนคุณได้ตระหนักรู้ว่าถ้าคุณอยากจะถ้าคุณอยากจะสร้างชีวิตของตัวเองเนี่ย คุณจะต้องเริ่มต้น จากอะไร ถ้าคุณรักตัวเองมากๆจริงๆเนี่ย คุณจะทำอะไรให้ตัวเองก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ มีการหยุดหยุดคิดที่ตน เอาจิตกลับมาที่ตัวเองค่ะ พลังงานใบแรก และใบที่สองค่ะ พลังงานแปดเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นการที่คุณ อู้ ห้าเหรียญ แปดเหรียญ รู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่คุณคิดในเรื่องของการทำงาน ในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ด้วยความเข้าใจ และเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วด้วยนะคะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้ติดกับดักของการเงิน แต่คุณจะ ทำความเข้าใจกับมัน แล้วคุณก็จะหามันด้วยความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ใช้คุณธรรมในการดำเนินชีวิตนะคะ แปดเหรียญในตัวของคนที่ผ่านมาเจอคลิปในวันนี้ คุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้สูงมากนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณจะทำอะไรคุณจะศึกษาก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังจัดเตรียมแล้วก็จัดแจงเนี่ยวีรู้สึกว่าไม่เป็นห่วงนะคะ อ่ะ เพิ่มเติมค่ะ และพลังงานเจ็ดเหรียญ โอ้โห ห้าเหรียญ แปดเหรียญ เจ็ดเหรียญ วีรู้สึกว่ามีการตัดจบอะไรบางอย่าง มีการขูดเลือดขูดเนื้อตัวเอง เอาเราบอกว่าถ้าอะไรที่คุณทำแล้วมันลังท้ายคุณอ่ะ คุณจะตัด ผู้คนที่เขาไม่ศีลเสมอคน การงานที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้จะเติมต่อยอด คือคุณเป็นคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนนะคะ คุณเป็นคนที่กล้าที่จะ ไม่ทำตรงนี้ก็ได้ ทั้งๆที่ก็เห็นเม็ดเงินนั่นแหละ แต่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณตัดตรงนี้ออกอ่ะ มันจะทำให้คุณอ่ะสามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้ อารมณ์แบบถอยหนึ่งก้าวเพื่อเพื่อที่จะดันตัวเองอะค่ะ ส่งให้มันแบบ ส่งให้มันมีเวลาตรงนั้น คือคุณเป็นคนที่มีความคิดที่กว้างขวางมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะคิดได้แบบเนี้ยคือคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาสูงนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้รู้สึกว่าคุณกำลังนำพลังทั้งหมดของคุณนะคะ ทุ่มลงไปที่ความมั่นคงของชีวิตผ่านด้านกายภาพ เพราะคุณมีความมั่นคงผ่านทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็จิตใจแล้ว ความมั่นคงของจิตใจกับจิตวิญญาณคุณมั่นคงเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนตอนเหมือนตอนนี้คุณกำลังจะนำกายภาพของคุณนะคะ ตามจิตวิญญาณของคุณไปนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ วีรู้สึกมี power มากๆ รู้สึกแบบเป็นดุจดั่งเอ่อสิงห์อะค่ะคำรามนะคะ ที่กำลังจะ fighter นะคะกำลังจะแบบ powerful มากๆเลยสำหรับพลังงานของความที่จะมั่นคงแล้วก็หนักแน่น อารมณ์แบบพร้อมที่จะเป็นเศรษฐี แบบในแต่ละปีในแต่ละปีเนี่ยหลังจากเนี่ยก้าวของคุณมันจะเป็นก้าวขึ้นสูงขึ้นไม่มีต่ำลงเลยนะคะ เป็น energy ของคนที่ โหเคย ห้าเหรียญมาเคยจนมาแล้ว เคยรวยมาแล้ว เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว เคยล้มเหลวมาแล้ว เคยเป็นทุกอย่างมาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เป็นคนที่ตื่นรู้ และก็ใช้ชีวิตปกติบนโลกใบนี้เท่านั้นนะคะ เอเมนค่ะสำหรับ energy ของคุณนะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะว่าแล้วพี่ไพ่นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์เจ้าข้าพระบิดาผู้อยู่สูงสุด ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวนะคะ ท่ามกลางเรานะคะในแรนดอมที่นี่ ขอพระองค์ทรงตรัสกับทุกคนผ่านพี่ไพ่และก็ผ่านวีเองที่จะเป็นคนสื่อสารนะคะ สารต่างๆวีขอให้สารที่วีกำลังจะพูดนี้นะคะ ตรงไปตรงมาและให้ทะลุไขข้อนะคะ และกระดูกนะคะ ที่ มันจะช่วยให้คุณนะคะ มี จุดประกายอะไรบางอย่าง หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้นำไปใช้และเกิดประโยชน์ได้นะคะ โอเค วีขอทั้งหมดหกใบนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Wands นะคะ Queen of Wands นะคะ คุณกำลังจะได้ขึ้นแท่นนะคะ เป็น เป็นผู้คนที่มีความทรงอิทธิพลสูงมากขึ้น จากที่เคยมีอยู่แล้วก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ คุณจะมีการเติบโตนะคะ แล้วก็ก้าวหน้าในด้านของการงาน เนื่องด้วยคุณนะคะ รู้ที่จะนะคะ จัดระเบียบชีวิต จัดระเบียบจิตใจนะคะ รวมไปถึงจัดระเบียบจิตวิญญาณของคุณค่ะ มงลงนะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานแบบ feminine แบบ แต่เป็น feminine ที่ไฟมาก ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะมีความสุภาพอ่อนโยน และสามารถขับเคลื่อนองค์กรได้อย่างทะลุทะลวงผ่านความสุภาพของคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็จะมีความแบบ feminine มากขึ้นนะ ถ้าเป็นมี feminine คุณก็จะเพิ่มความเป็น masculine ที่มันจะสามารถก็คือเพิ่มความเป็นผู้ชาย สามารถหยินและหยางได้ค่ะ สามารถดึงพลังออกมาใช้เพื่อที่จะทำให้ การงานสำเร็จนะคะ โอ้โห แต่ว่าชิลมาก เป็นการแค่แบบแค่ดึงอะแค่คุณรู้ว่าคุณต้องตัดอะไร แค่คุณรู้ว่าคุณจะต้อง นำมือของคุณไปแตะที่ไหน ที่นั่นจะเกิดผลอย่างมากมายค่ะ โอ้โห Page of Pentacles ยอม โอ้ The Emperor แล้วก็ The Empress นะคะ มีคนมีสิทธิ์ที่จะมีคู่นะคะ คุณนะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่คุณจะได้เจอคู่แล้วคู่ของคุณนะ จะเป็นคนที่ทรงพลังมากๆนะคะ The Empress แล้วก็ The Emperor มาเจอกัน วีบอกเลยว่าพลังงาน ในคลิปนี้นะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอน ถ้าอยากได้นะคะ น้อมรับแล้วก็แชร์วนไปค่ะทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วีด้วยนะ <laughs> โอ้นะ ฝากนะคะ แม่หมอมือใหม่อ่านะคะ ใหม่ใหม่สดทุกวันนะคะ ฟาร์มเฮาส์ แล้วก็ Ace of Wands สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณการก้าวหน้าของการงานที่มั่นคงระดับแบบ ระดับที่ ไม่ต้องถามว่างานนี้มันมั่นคงไหมกูค่ะมั่นคงเนาะแค่กูเนาะตั้งใจทำอะไรงานทุกงานที่คุณจับจะมั่นคงแล้วก็จะเกิดผลอย่างมากมายผ่านความชอบธรรมของคุณที่บริหารนะคะจิตใจจิต วิญญาณแล้วก็ร่างกายของคุณที่นำองค์กรนำตัวเองนะคะนำครอบครัวนะคะเข้าสู่ความปลอดภัยทางด้านจิตใจจิตวิญญาณนะคะและตอนนี้คุณกำลังนำร่างกายของคุณตามสิ่งนั้นไปค่ะและ ไพ่ใต้สำรับ เจนจบชัดเจนเนาะศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายนะคะความรักแท้ไร้เงื่อนไขกำลังครอบงำนะคะครอบงำชีวิตของคุณผ่านทั้งคู่รักผ่านทั้งครอบครัวผ่านทางด้านสังคมรวมไปถึงผ่านทางการเงินเงินที่เข้ามาในบัญชีของคุณจะเป็นเงินยิ้มและเป็นเงินที่มาจากความรักทั้งหมดเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณนะคะหลังจากนี้จะปิติยินดีมีความสุขสมฤดีนะคะวีบอกเลยว่าให้คุณจงน้อมรับก่อนสิ้นปีนี้จะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมในวันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่เคยเปิดไพ่ปังขนาดนี้มาก่อนวีบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบอัศจรรย์ใจมากๆวีชอบช็อตนี้มากค่ะ The Empress The Emperor แล้วตบด้วย The Lover ชีวิตของคุณนะคะจะยิ่งกว่าละครเพราะว่ามัน มันเหมือนบทละครน้ำเน่าแต่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณแล้วพอชีวิตของคุณมันเข้าสู่ความเป็นจริงมันก็เป็นจริงที่ คุณดูหน้าไพ่เอาเองแล้วกัน ตัวเต็งจากหัวเมืองต่างๆได้มาเจอกันนะคะโอเคค่ะแล้วก็มาฟัง Number of God นะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำคุณไพ่สำหรับนี้สามารถ pre-order ได้นะคะวีทำเอ่อ ดี ไอ วาย นะคะตัดด้วยมือทำด้วยมือเองนะคะก็ detail เป็นแบบนี้นะคะด้านหลังแล้วก็ข้างหน้าเป็นตัวเลขแบบนี้ค่ะเป็นตัวเลขเอ่อ Angel Number แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนนะคะคอร์ส Dream On นะคะเลขรหัสฝันและนิมิตนะคะจะสามารถทำให้คุณเข้าใจตำแหน่งเลขต่างๆว่าหนึ่งเนี่ยคืออะไรหนึ่งตัวที่สองคืออะไรหนึ่งตัวที่สามคืออะไรหนึ่งตัวที่สี่คืออะไรนะคะเลขเบิ้ลเลขตองเลขห่ามนะคะมีหมดวีสามารถสอนได้เพราะว่าวีเป็นสายหวยหุ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เรื่องตัวเลขแบบเจาะลึกกับวีได้เพราะว่าวีคือเคยเป็นนักวางแนวหวยตัวยงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่อง การที่จะติดสนิทกับตัวเลขนะคะให้มันเป็นเรื่องของ หมอวีคนสวย เอาแบบ <laughs> โอ้ยนะคะ มานะ พูดเยอะเกินไป พูดเยอะเกินไป ขอเปิดหน่อยสามใบนะคะ ใบแรกนะคะ สามสามแปดแปด จงอย่ากลัวเลย เราอยู่กับเจ้านะคะ ถ้าเราอยู่กับเจ้าแล้วอะไรจะต้านทานได้ล่ะคะ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณและพลังงานหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด พลังงานอำนาจสิทธิและพลังอำนาจภายใน อันนี้คือวียังทำไม่ไม่ไม่ได้เรียบร้อยนะทุกคน แต่ของของที่แบบทำให้เรียบร้อยกว่านี้ อันนี้คือแบบวีทำมาใช้เอง หนึ่งเจ็ดสี่ นะคะ จงเรียนรู้ที่จะอยู่รอดภายใต้ของการมีอยู่ทุกชีวิต คุณมันเลิศ คุณมันเลิศ ไอ้อ่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ อู้พลังงานนะคะ ความทุกข์ยากจะนำเราเข้าใกล้พระเจ้าและพึ่งพาพระองค์ ปัญหาจะทำให้เราเรียนรู้ที่จะอธิษฐานด้วยหัวใจ ความทุกข์ใจและความเจ็บปวดจะทำให้เรายอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นสุดใจค่ะ วันนี้คลิปแรนดอนเรียบ